โค้ชยุทธนะคะที่ได้ให้มาเขาเรียกว่าข้อมูลเพิ่มเติมในวิชาการเรียนนั่นเอง วันนี้นะคะน้องรีน่าเชื่อนะคะว่าสมาชิกทุกท่านนะคะเขาเรียกว่าอยู่กับน้องรีน่าตั้งแต่นะคะ1ชั่วโมง30นาทีเวลาของเราก็มาถึงพอสมควรแล้วนะคะทุกเช้าร้านน้ำชาหรือร้านสภากาแฟนะคะก็จะมีนะคะเขาเรียกว่าผู้ดำเนินรายการหลายท่านมาดูแลสมาชิกนะคะที่มาให้ความรู้มาให้ข้อมูลข่าวสารดีๆให้กับท่านนะคะถ้าขาดท่านไปนะห้องเรียนของเราหรือห้องการแบ่งปันนะคะก็เขาเรียกว่าเหงานะคะเพราะว่าถ้าไม่มีท่านก็จะไม่เกิดห้องเรียนนั่นเองที่สำคัญเมื่อเรามาอยู่ในห้องนะคะอยากจะให้ทุกท่านนะคะเขาเรียกว่ามาร่วมแรงร่วมใจกันแบ่งปันหนึ่งเรื่องราวของท่านห้องเรียนของเราจะได้ไม่เงียบเหงานั่นเองนะคะและที่สำคัญนะคะให้กำลังใจสำหรับผู้ดำเนินรายการนะคะให้กำลังใจผู้ที่มาแบ่งปันแล้วก็ให้กำลังใจนะคะครูบาอาจารย์ที่ได้นำความรู้ดีๆสู่ชุมชนของเรานะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะสมาชิกนะคะแล้วก็ผู้นำที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆในห้องเขาเรียกว่าร้านน้ำชารวยพันล้านขอบคุณคุณหนุ่มกิติพักคำหล่อใจขอบคุณพี่จักรจันทร์รวยพันล้านพี่นารวยพันล้านพี่ประวิทย์นะคะพี่คำฟ้ารวยพันล้านพี่ปูรวยพันล้านพี่บ่าวจงจงชานะคะแล้วก็ KruPom Noppadon นะคะที่ได้มาแบ่งปันความรู้สาระที่ดีให้กับสมาชิกของเราแล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณผู้นำนะคะที่สร้างความเชื่อมั่นสร้างโรงเรียนสร้างนะคะเขาเรียกโอกาสดีๆให้กับสมาชิกของเราก็คืออาจารย์บุญยงบุญเรืองนะคะแล้วก็ขอบคุณพันตำรวจตรีธนากรเดชธนาวงศ์หรือโค้ชยุทธนะคะที่ได้มาจัดสรรในการแบ่งความรู้ดีๆวันนี้อาจจะไม่มีข่าวสารในส่วนของเขาเรียกว่าในส่วนของ ความรู้ทางด้านกฎหมายอาจารย์นรินทร์นะคะจะมอบความรู้ดีๆในส่วนการขับเคลื่อนของเหรียญคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ความรู้ด้านกฎหมายวันจันทร์วันพุธและก็วันศุกร์นะคะสมาชิกสามารถติดตามกันได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่น่ารักมากๆนะคะอยู่ในห้องสภากาแฟตั้งแต่ต้นจนท้ายรายการนะคะวันนี้เชื่อว่าหลายท่านเป็นวันหยุดของท่านแล้วก็เป็นวันทำงานของหลายท่านใครนะคะที่ออกไปเจอผู้มุ่งหวังขอให้เจอผู้มุ่งหวังที่นะคะพร้อมอยากจะเรียนรู้พร้อมที่จะประสบความสำเร็จใน Ox Cash สำหรับใครนะคะที่อยู่กับครอบครัวขอให้อยู่ครอบครัวอย่างมีความสุขสำหรับใครนะคะที่ออกไปเที่ยวนะคะพร้อมกับไปทำงานด้วยขอให้เจอประสบการณ์ที่ดีรอบตัวนะคะและขอให้ทุกท่านนะคะทำงานวันนี้อย่างมีความสุขแต่อย่าลืมนะคะทุกวันเวลา 7 โมง 8 โมงเช้าจนถึง 9 โมงครึ่งเราจะมาเจอนะคะในห้องนี้พรุ่งนี้นะคะพี่อินทิราจะมาดูแลทุกท่านในห้องสภากาแฟนะคะมาเติมเต็มมาเติมแรงกำลังใจนะคะให้กับสมาชิกของเราและผู้ที่ดำเนินรายการกันด้วยนะคะแล้วก็ช่วง 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่ง ห้ามขาดเด็ดขาดนะคะ เป็นห้องการเรียนรู้ที่จะให้เรานั้นสามารถต่อยอดในการทำธุรกิจนะคะ แล้วก็คอร์สเรียนต่างๆนะคะ ที่จะมีผู้นำนะคะ ที่จะแบ่งปันความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพในองค์กรนั่นเอง สุดท้ายนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันนี้นะคะ แล้วก็เจอผู้มุ่งหวังที่น่ารัก เจอชุมชนนะคะ ที่แบ่งปันแต่สิ่งดีๆ ความรักดีๆ วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางไปถึงสล็อต15 นะคะ ขอคืนเวทีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เขาเรียกว่าเดินทางอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่มาแบ่งปันมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี